สวัสดีค่ะพบกับช่อง เก้าเก้า บี เค เค นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ค่าย Evoplay เนาะบนเว็บไซต์ LSM99 นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกม Head and Tail เนาะ ปั่นแปะนะคะ หัวก้อยนั่นเองเนาะ อ่ะ วันนี้นะคะฝากเข้ามา ห้าร้อย บาทนะคะ โอเค bet ต่ำสุด สิบห้าบาทห้าสิบ เดี๋ยวเราเอา bet สามสิบเอ็ดแล้วกัน ต่อหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะ มาแรก ก้อยแล้วกันนะคะ เอ้ย หัวแล้วกัน ไปที่หัวนะ นี่คือหัว นี่คือก้อย กดเลือกไปแล้ว อ่ะ ไม้แรกบวกหัวมา ไม้ที่สองไปก้อยนะคะ ไม้ที่สองมาแล้วนะคะ ไม้ที่สามไปหัวจ้ะ หาออกก้อยผิดหนึ่งไม้แล้วนะ ก้อยต่อ ออกหัว ก้อยจ้ะ หัวอีก ก้อย ไปหัวต่อนะนี่ เป็นเกมที่เล่นง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรมาก เนาะ ก็แทงหัวหรือก้อยแล้วก็ดูตรงนี้มันจะมีรายละเอียดให้เราดูด้วยนะคะ ว่าสถิติมีอะไรออกไปแล้วบ้าง นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ หกสิบสอง บาทนะคะ ก้อย ก้อยต่อ ออกไปหัวละ หัวไปค่ะ หัวต่อ หาสวยค่ะ ไปหัวอีก เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ขอไปก้อยนะคะนี้ โอ้สวยค่ะ เดี๋ยวได้กำไรสักครึ่งหนึ่งเนาะ เราก็จะหยุดนะคะ มาเล่นให้ดู นะ ว่าแบบมันดีจริงๆ อ่ะ เอาหัวนะคะ ตามไปหัวค่ะ ออกก้อย ไปหัว หัวค่ะ สวย ก้อย อื้อหือ สวย สวยค่ะ โอเค พอละได้มา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด บาทนะคะมากับทุนแค่ ห้าร้อย บาทนะ บวกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยนะคะ กับเกม Head and Tail นะคะ หัวก้อยหรือว่าเกมปั่นแปะที่เราเล่นกันในสมัยวัยเด็กๆเนาะ อันนี้อยู่ที่ค่าย Evoplay นะคะ สนใจก็สามารถ capture หน้าจอเนาะทักไปบอกพนักงานได้ว่าอยากเล่นเกมแบบนี้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะสมัครสมาชิกฟรีนะคะ แต่ถ้าฝากเครดิตเข้ามาด้วยนะคะ คุณก็จะได้รับโบนัสไปเลยฟรีๆมากสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สนใจก็ add ไลน์ได้ ไลน์ แอท เก้าเก้า บี เค เค ที่โชว์ที่หน้าจอเนาะ หรือว่าจะคลิกลิงก์ไลน์ที่ใต้คลิปได้เลยสะดวกรวดเร็วสุดๆ ฝากกดติดตามช่อง เก้าเก้า บี เค เค ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ